FECTALAC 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 โย FECTALAC โยโย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอาแล้วก็ครับผมลงตรงไหนดีครับเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าสายเติมเบอร์หนึ่งน่าจะเป็นเบอร์ที่เล่นโหดพอสมควรนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสายเติมส่วนมากเขาเล่นโหดหรือเปล่า หรือเขาแค่หวังว่ามี skin ดีๆ มีของตกแต่งดีๆ แต่ฝีมือไม่มีก็อาจจะเป็นไปได้นั่นเองนะครับผม แต่เราจะไม่ประมาทเพื่อนร่วมทีมเราโดยเด็ดขาด ที่เราบอกว่าไม่ประมาทเพื่อนร่วมทีม เราโดยเด็ดขาด เพราะเราจะต่อสู้กับเพื่อนเรา ซึ่งเกมนี้เราไม่ได้สร้างห้องใช่ไหม มันจะต่อสู้กับเพื่อนเราไม่ได้ มันอยู่ทีมร่วมเดียวกันนั่นเองนะครับผม เราจะไม่ประมาทเพื่อนร่วมทีม เพราะว่าเราจะไม่ดูถูกนั่นเองนะครับผม จริงๆเราต้องพูดว่าไม่ดูถูกสิ ไม่ใช่ว่าไม่ประมาทเนาะ ไม่ดูถูกว่าเพื่อนจะไม่เก่งนั่นเองนะครับผม สายเติมบางทีเขาก็เก่ง แต่เขามีเงินที่จะเติมนั่นเองนะครับ มันก็เรื่องของเขาอยู่ดีอะเนาะ แต่ขอร้องละ เบอร์หนึ่งสองสาม ช่วยแบกให้ผมขึ้นแดงสักทีเถอะ ผมอยากจะขึ้นแดงแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งซีซั่นนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นแดงเลยนั่นเองนะครับผม ผมอยู่แต่แพลตินัม ไอ วี นั่นเองนะครับผม หรือแพลตินัมสี่ แพลตินัมสุดท้ายที่จะไปแดงในเวอร์ชั่นต่อไป หรือว่าใน rank ต่อไปนั่นเองนะครับผม เฮ้ย เอาว่าเพื่อนยิงศัตรูตายกันสุดยอดเลยอะเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอใครก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราด้วยแหละ โชคดียังไงเหรอ ซึ่งเรายังไม่พร้อมนะที่จะต่อสู้กับใครนั่นเองนะครับผม
Okay.
เพราะปืนถามว่ามันสามารถสู้กับคนอื่นได้ไหม มันก็สู้ได้แต่เรา
No.
ฝีมือไม่มีนั่นเองนะครับผม เราต้องเน้น damage ไว้ก่อน skin เราก็ไม่ได้แดงอะไร เราต้องหาปืนที่แบบว่า damage มันสามารถต่อสู้กับผู้อื่นได้นั่นเองนะครับผม ไปเราฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันจังหวะนี้ เราจะไม่รีบไม่ร้อน เบอร์สองยิงร่วงอีกแล้ว อย่างสุด หนึ่งคิวนั่นเองนะครับผม แล้วก็เก็บเหรียญให้ครับเพื่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนมีเหรียญหรือเปล่า แต่เราเก็บเหรียญให้แล้ว โห ผมอยากได้กระเป๋าสามอ่ะ ซึ่งตอนนี้คิดว่ากระเป๋าสองมันน่าจะเต็มไวอย่างแน่นอนอ่ะ ไม่น่าจะแบบว่าเก็บของได้ทั่ว บริเวณบ้านหลังนี้หรอกมั้งนะ เนี่ยแค่นี้มันก็ใกล้จะเต็มแล้วว่า กระเป๋าสามเราจะเจอไหมนี่ หรือเราจำเป็นที่จะต้องซื้ออีกวะ ผมคิดว่าผมจะไม่ซื้อนะ ในรอบเนี้ย ผมคิดว่าผมต้องหากระเป๋าสามให้ได้นะครับผม ในการซื้อกระเป๋าสามมันไม่ค่อยสำคัญสำหรับเก็บเหรียญไว้ชุบเพื่อนนั่นเองนะครับผม เราก็อยาก จะไม่ตายไวนั่นเองนะครับผม เราอยากจะเป็นแบบว่า คนสุดท้ายในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับผม
Okay.
เราไม่เล่นดีกว่าเนาะ ยู เอ็ม พี อะเราเล่น พี เก้าสิบ ดีกว่า เพราะเรามั่นใจ พี เก้าสิบ มากกว่า ยู เอ็ม พี แต่ผมอยากเล่นลูกซองว่ะ บริเวณนี้มีลูกซองให้ผมเล่นไหมนะ ขอร้องแล้วกันอยากเล่นลูกซองอะครับผม ลูกซองจ๋าอยู่ไหนเอ่ย มาให้ผมใช้ซะโดยดี บริเวณบ้านหลังนี้มีลูกซองให้ผมจับไหมนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าไม่มีเลยอะ บริเวณแถวๆนี้จะไม่มีลูกซองให้ผมเล่นเลยเหรอ โอ้โห ใจร้ายอะ ลูกซองมันหายากหาเย็นอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่เป็นไร ดีหน่อยเรายังมีปืน พี เก้าสิบ ที่คิดว่าจะคอยต่อสู้กับคนอื่นได้นั่นเองนะครับผม เราก็ไปฟาร์มเรื่อยๆก็แล้วกัน ยังไม่เจอใครเลยนั่นเอง จังหวะนี้ ในบ้านหลังนี้มีอะไรให้ฟาร์มอีกไหมนะ กระเป๋าสาม โอ้โห ไม่มีว่ะ มีแต่กระเป๋าสองอะ กระเป๋าสามมันจะหายากอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย เฮ้ย นี่ไง แม็กเจ็ด เอาทิ้งเลย พี เก้าสิบ กับกระสุนแดง เราเก็บกระสุนลูกซองมาให้หมด ตอนนี้เรามีกระสุนลูกซอง สามสิบสอง นัดนั่นเองนะครับผม เราจะไปเก็บของดีไหมวะ ไม่เอาดีกว่า ไปเก็บกระเป๋าก่อนก็แล้วกัน ซึ่งต่อให้เราไปเก็บของเราก็น่าที่จะเก็บไม่หมดนั่นเองนะครับผม เราเลยจำเป็นที่จะต้องมาเก็บกระเป๋าสามก่อนก็แล้วกัน แล้วก็เก็บของบริเวณบ้านหลังนี้ แล้วก็ไปบริเวณบ้านหลังเมื่อกี้ที่เราจะเก็บนั่นเองนะครับ เฮ้ยเฮ้ย สโคปสี่ อย่าวิ่งเลย อย่าวิ่งเลย โอเค มีของอะไรให้ฟาร์มอีกไหมนะ ไม่น่าที่จะมีแล้วแหละ กล่องนี้ มีอะไรให้ฟาร์มมั่ง อันแรกไม่มี เรายอมเสียเหรียญดีกว่าเนาะ เพื่อที่เราจะได้ใช้อันที่ชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผม บริเวณแบบว่าเจอจุดเดือดๆ หรือว่าจุดไหนที่แบบว่าเพื่อนกำลังบวกอยู่ เราจะได้สามารถชุบตัวเองขึ้นมาได้
Okay.
โดยที่ไม่ต้องรอเพื่อนชุบนั่นเองนะครับผม มีคนวิ่งไปเพื่อน มีคนวิ่งไปตรงเบอร์สองอะ เพื่อนขับรถมา ขับรถมา ช่วยเบอร์สอง ช่วยเบอร์สอง ช่วยเบอร์สองให้รอดนะเว้ย ตีเราต้องอยู่ครบ ตีเราต้องไม่เล่นแยกมาดิครับ เมื่อกี้เขายิงผมเหรอจ๊ะ อุ้ย damage แรงเหมือนกันนะเนี่ย พอเราฟอร์ ไม่ต่างกับ เอ็ม หนึ่งสี่ ของเราเลยอะ แต่ เอ็ม หนึ่งสี่ ดูเหมือนว่ามันจะแรงกว่านิดๆหน่อยๆ แต่เราถนัด เอ็ม หนึ่งสี่ มากกว่านะ damage มันแรงกว่าด้วย เราเลยจำเป็นที่จะต้องเล่น เอ็ม หนึ่งสี่ แต่ตอนนี้เราไม่มี เอ็ม หนึ่งสี่ เราก็ใช้พลฟอร์ไปก่อนก็แล้วกัน แอบอยู่ตรงไหน นี่ไงสองตัว แอบอยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะ ขอใช้พลฟอร์หน่อยก็แล้วกัน เพื่อนเพื่อนอย่าล่วง โอ้โห เพื่อนล่วง เพื่อนล่วง เรายิงแล้ว เรายิงแล้ว เฮ้ย โดนยิงเข้าหัว ชุบตัวเองขึ้นมาก่อน ชุบตัวเองขึ้นมาก่อน เขายังไม่ชุบเพื่อนเขาใช่ไหมนี่ สุดเลยเพื่อน บวกบวก สองหนึ่งเราจะไม่แพ้ ไม่มีทางที่จะแพ้ โอ้โหล่วงว่ะ แล้วเพื่อนไปไหนครับเนี่ย เพื่อนมัวแต่ชุบกันนะไอ้ตัวเมื่อกี้ผมคิดว่าเขาจะมาช่วยเหลือผมนะเนี่ย แต่เขามัวแต่ชุบกันเฉยเลย ยิงให้ร่วง โอเค มาชุบเราก่อน ชุบแล้วก่อน เราจะไปซ้ำไอ้ตัวที่เรายิงร่วง ขอซ้ำก่อนก็แล้วกัน อย่าถือไอวอลสิ ดูซิว่ามีของอะไรให้เราเก็บบ้างไหมนะ ถือว่ากล่องศพนี้เราขอก็แล้วกัน เพราะว่าเราเป็นคนฆ่าได้นั่นเองนะครับผม ลูกซองยาวสามขีดมาว่ะ เจอปืนที่เราถนัดแล้วนั่นเองนะครับผม บอกเลยจังหวะนี้เราไม่หวั่น ถ้ามันไม่แหลกหรือกระตุกนะ <laughs> บอกเลยว่าถ้ามันไม่แหลกหรือกระตุกอ่ะ ผมสู้อย่างเต็มที่แน่นอน แต่ถ้ามันแหลกหรือกระตุก ผมคิดว่าผมคงไม่ไหวนั่นเองนะครับผม ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วใช่ไหมนี่ ผมวิ่งเข้าวงก่อนก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าเราจะอยู่รอดไปได้นานแค่ไหน แต่ขอให้เพื่อนร่วมทีมอยู่รอดให้ครบทุกคนก็แล้วกันนั่นเองนะครับผม ให้ผมตายคนเดียวก็พอแล้ว ผมคิดว่าผมไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก เพราะฝีมือเราไม่ได้เก่งเนาะ เพื่อนร่วมทีมเราน่าจะแบบคอยช่วยเหลือกันได้นั่นเองนะครับผม อ่าครับ เราคิดว่าเราวิ่งมาบริเวณใกล้ๆเบอร์สามก่อนก็แล้วกัน แต่ดูเหมือนว่าตรง airdrop จะมีคนว่ะ เราจะเล็งหัวเขาก่อนก็แล้วกัน โอ้ยขอเล็งหัวหน่อย ขอเล็งหัวหน่อย โอ้โห ไม่ทันเมื่อกี้อุตส่าห์ตรงหัวแล้วนะ เขาวิ่งไปก่อนว่ะ ยิงเพื่อนผมหรอ ยิงเพื่อนผมหรอ อุ้ย ผมไม่มีเก็บเสียงใช่ไหมนี่ ไม่มีเก็บเสียงก็ไม่เป็นไร เขาจะเป็นตัวอะไรหรือว่าเขาจะเลือกที่จะวิ่งขึ้นมาหาเราหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมี skin ขึ้นมา ยังไงเขาเป็นพุ่มไม้ว่ะ พุ่มไม้ขึ้นมามาดิครับ คุณคิดว่าคุณจะรอดจากสายตาผมได้หรอ ไม่มีทางหรอก เฮ้ยเขายิงสู้กับเพื่อนเราอยู่ เขายิงสู้กับเพื่อนเราอยู่ อยู่ไหน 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 เฮ้ยติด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  ไปตรงบริเวณไหนดีวะ อุ้ยเขาปาระเบิดมาบริเวณนี้เราต้องอ้อมว่ะ ถ้าเราไม่อ้อมเราคงจะโดนแล้วนั่นเอง มาดิจ้าเพื่อนเราช่วยยิง เราช่วยยิง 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 โอ้ย เบอร์สองร่วง โอ้ย โอ้ย เรามัวแต่ชักลูกกระสุน เอ้ย ตายร่วงสิ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ซึ่งลูกซองเรา damage ระยะกลางๆ มัน damage น้อยเกินไปอะ เรียบร้อย แพ้หมดเลยเหรอ สามคนอะ เหลือเบอร์สามเบอร์สุดท้ายแล้วเบอร์สามคงคิดอยู่ว่าจะเอาไงดีวะเนี่ย เหรียญก็ไม่มีชุบเพื่อนนั่นเองนะครับผม แล้วเหลือตั้งหลายคนด้วยนะเนี่ย ยี่สิบสองคน ตอนนี้ชุบมาอีกหนึ่งคน ยี่สิบสามคน รวมเพื่อนเราเป็น ยี่สิบสี่ คน เพื่อนไหวเหรอเพื่อน เราไม่รู้นะว่านายมีฝีมือในการต่อสู้หรือเปล่า แต่นายหลบแบบนี้มันก็ถือว่าดีอยู่หรอก แต่หมอกมันมาแล้วเพื่อน ต้องรีบเข้าวงแล้วแหละ อยู่ตรงนี้ไม่ได้นานหรอก โอเค ไปไปไป ยิงให้ร่วง ยิงให้ร่วง ร่วงนะร่วง โอเค เพื่อน อย่าบอกนะว่าไม่มีกล่องยาด้วย เฮ้ย เพื่อนไม่มีกล่องยาสักกล่องเลยเหรอ น่าจะใช่นั่นเองนะครับผม เพื่อนวิ่งไปวิ่งไปอย่าขึ้นรถเชื่อเรา โอ้โห อุตส่าห์บอกว่าอย่าขึ้นรถเพื่อนเอ้ย จะขึ้นทำไมครับเนี่ย จบเลยอะ จบไวซะเหลือเกิน ไม่เป็นไร ขอให้บวกก็พอ โอ้โห ลบอีกอ่ะ โอ้โห ผมคิดว่ามันควรบวกด้วยซ้ำไป แต่ทำไมมันลบวะ โอ้โห สุดยอดเลยจริงๆ